สวัสดีครับชาวเซเว่นไนท์ทุกคนครับก็กลับมาพบกับผม Acid Aqua นะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการใช้มาโครนะครับซึ่งจะเป็นตัวช่วยนะครับในส่วนของการ auto นะครับ raid dungeon นะครับแบบปาร์ตี้ซึ่งบางครั้งเนี่ยเรามี raid เนี่ยเป็นร้อยร้อยใบใช่ไหมครับก็จะให้ไปนั่งเล่นเนี่ยมันเสียเวลานะครับก็สามารถเปิดแบบ auto ได้ถ้าเพื่อนๆสามารถฟาร์มได้ด้วยตัวคนเดียวนะยกตัวอย่างเช่น raid เนสตาเซอินนะครับเราสามารถใช้อเดลเนี่ยนะครับที่มี damage มากพอนะครับใส่เครื่องประดับนะครับอมตะนิรันดร์เข้าไป1อัน ถ้าเกิดมี orb ก็ดีนะครับแต่ถ้าไม่มี orb เนี่ยก็ใส่ที่ช่องเครื่องประดับก็ได้นะ ใส่เป็นประดับนิรันดร์นะครับ1อันนะครับเวลาเล่นเนี่ยนะครับพออเดลทำ damage รอบแรกเสร็จแล้วเนี่ยมันจะได้เลือดบอสประมาณครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวอเดลเนี่ยจะก่อนตายเนี่ยนะครับมันจะ re skill ทำให้ มันสามารถเปิด skill อมตะได้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตีบอสจนตายได้ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ damage ของ ID เพื่อนๆด้วยนะครับแต่ละคน damage ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นลองปรับใช้ดูนะครับได้แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดในส่วนของการกด ตั้งมาโครซะมากกว่านะครับซึ่งสามารถใช้ได้กับโปรแกรมจำลองในคลิปนี้จะใช้เป็น LD Player นะครับเพื่อนๆสามารถใช้กับตัวอื่นๆได้นะครับเช่น BlueStacks อะไรต่างๆได้หมดเลยแค่อาจจะมีการข้อความในการตั้งค่าที่แตกต่างกันออกไปเล็กน้อยนะครับผมอ่ะโอเคก่อนอื่นผมขออธิบายก่อนนะครับว่ามันมี รูปแบบหรือว่าที่มาที่ไปอะไรยังไงต้องกดตรงไหนนะครับก่อนอื่นเลยนะครับต้องรู้ก่อนว่า ตัวเกมเนี่ยเวลาเราสร้างห้องเนี่ยนะครับอ่ะ เวลาเราสร้างห้องนะครับมันจะมีหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ปุ่มที่เราต้องกดนะครับมันจะมีอยู่2ปุ่มคือปุ่มกดเริ่มเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือตรงนี้นะครับผมเห็นไหมตรงนี้นะครับผมจะ ทำกรอบไว้นะครับตรงนี้นะครับ1ครั้งที่ต้องกดใช่ไหมครับแล้วก็ตอนเริ่มเกมนะครับปุ่มเริ่มตรงนี้นะครับเราต้องกดอีก1ปุ่มเป็น2ปุ่มแล้วทำไมปุ่มตรงนี้มันต้องเหลือแค่นี้ด้วยมีเหตุผลครับเพราะว่า เวลาเราเข้าไปเล่นเนี่ยถ้าเกิดเรากดขอบจนเกินไปนะครับเช่นตรงนี้เห็นไหมเรากดขอบด้านซ้ายจนเกินไปหรือว่าด้านขวาจนเกินไปเนี่ยนะครับมันจะไปชนกับไอคอน skill ที่เป็น skill นี้อันเนี้ยไม่เป็นไรด้านซ้ายไม่เป็นไรแต่ด้านขวาเนี่ยมันจะทำให้ตัวละครเราไม่ใช้ skill เพราะฉะนั้นต้องหลบนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ปุ่มที่เราต้องกดนะครับคือช่วงบริเวณตรงนี้นะครับวิธีจำง่ายๆก็ตรงช่วงล่างของธงนะครับผมนี่ตรงนี้นะครับกด1ครั้งแล้วก็ตรงนี้กดคำว่าเริ่มก็ได้นะครับอีก1ครั้งอันนี้คือ2ปุ่มที่เราต้องการให้มัน auto click นะครับซ้ำไปซ้ำมาไปเรื่อยๆนะครับไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเอง เนาะเข้าใจเนาะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามา ลองนะครับในการเซตค่ากันดีกว่าว่าต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เปิดโปรแกรมจำลองขึ้นมานะ แล้วก็กดคีย์ห้องไปก่อนอ่ะคีย์ห้องแบบไม่เปิดเผยนะครับ จะได้ไม่มีใครเข้ามากวนใจนะครับผม สร้างห้องขึ้นมา สร้างห้องสิ โอเค เปิดเมนูย่อยนะครับ ด้านขวาออกมานะครับ แล้วก็สังเกตหาปุ่มที่เป็นการบันทึกวิดีโอหรือว่ามาโครนะครับ ของ LD Player สามารถกด Ctrl บวกเลข 8 ได้ กดขึ้นมา มันจะขึ้นหน้าต่างบันทึกแบบนี้นะครับ ขึ้นมา ตอนอันนี้ผมมีอันนึงผมลบทิ้งก่อนนะครับ จะได้เหมือนกันนะครับ เป็นแบบนี้ ที่ต้องทำคือเขาให้เราทำการจำลองการคลิกนะครับ ที่เราต้องการจะวนลูปนะครับผม ในการคลิกซ้ำๆนะครับ เป้าหมายของเราก็คือเรากดตรงนี้1ทีนะครับ เราก็กดตรงนี้1ที2ทีนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือนะครับผมมา เลื่อนไม่ลง โอเค เรากดเริ่มบันทึกนะครับปุ๊บ แล้วให้เราคลิกตรงนี้1ครั้ง คลิกตรงนี้1ครั้งนะครับ แล้วก็กด ปุ่มสี่เหลี่ยมอันนี้เป็นการหยุด อันนี้คือการเซฟนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้ผมยังไม่ได้กดนะ เพราะว่าถ้าเกิดผมกดเนี่ยมันจะเริ่มไปเลยนะครับ งั้นเรามาลองกดกันดูนะครับผม ผมลบก่อนนะ จึ๊บจึ๊บนะครับ กดเริ่มปุ๊บแล้วก็ให้รีบกดเร็วๆหน่อยนะ กด2ปุ่มตรงนี้เร็วๆนิดนึงนะครับ มันจะได้เป็นการวนแบบต่อเนื่องนะครับ แล้วก็รีบขึ้นไปกดหยุดนั่นเอง โอเค เริ่มนะครับ ปุ๊บนะครับ กดคลิก1คลิก2นะครับ แล้วก็คลิกหยุดครับผม มันจะได้สคริปต์มาโครตัวนี้มา1ตัวนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ เราต้อง ตั้งค่านิดหนึ่งนะครับ ทุกตัวโปรแกรมจำลองเลยนะ เข้ามาตั้งค่านิดหนึ่งนะครับ ตรงเครื่องหมายฟันเฟืองตรงนี้จึ๊บ มันจะมีข้อกำหนดบอกว่า วนลูป1ครั้งนะครับ หรือหยุดด้วยมือ ให้คุณเลือกหยุดด้วยมือนะครับ หรือว่าทำงานไปเรื่อยๆจนกว่าคุณจะมาหยุดเอง นะ ตรงนี้นะครับ ติ๊กตรงนี้แล้วก็บันทึก เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นคุณสามารถกด รูปศรสามเหลี่ยมได้เลยกด play ได้เลยนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะรันตามที่เรากดไว้เมื่อกี้ดูนะว่าติดไหมนะครับ อันนี้ผมปล่อยจอนะผมเอาเมาส์ออกไปข้างนอกนะครับนี่เมาส์อยู่ข้างนอกนะ โอเคเดี๋ยวค่าเสร็จนะครับ ดูว่ามันจะกดคลิกตรงกลางจอให้ไหมนะ มา ติดเถอะ ติดสิ ติดไหมอ่ะนี่ไงมาแล้วนะครับ มันจะมี delay นิดนึงเพราะว่า มันขึ้นอยู่กับความเร็วในการที่เราคลิกตอนที่เราอัดมาโครนะครับ เมื่อกี้ผมอาจจะกดช้าไปนิดนึงมันเลยกดซ้ายขวาซ้ายขวาช้าไปนิดนึง ก็คือคลิกที่ 1 กับคลิกที่ 2 อาจจะมี delay นิดนึงเพราะว่าผมกดช้านะครับผม แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะกดเริ่มปุ๊บเห็นไหมเพราะว่ามันจะกดตรงกลางจอกับมุมขวาล่างสลับไปสลับมาไปเรื่อยๆ ถ้าสังเกตตรงนี้จะเห็นว่าเนี่ยมีการวนลูปไปแล้ว 16 ครั้งนะครับ 17 ครั้ง แบบนี้ไปเรื่อยๆ ก็เสร็จแล้ว อันนี้คือวิธีการเซตค่ามาโคร โปรแกรมจำลองอื่นๆ ก็ทำแบบเดียวกันนะครับ กด 2 ปุ่มเหมือนกัน แล้วก็เข้ามาตั้งค่าเพิ่มเติมว่าให้มัน run ไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่จะหยุดก็ต่อเมื่อเราต้องการเท่านั้นนะครับ ทีนี้เราก็ปล่อยมันไปได้เลย เวลาเราจะหยุดนะครับ คุณสามารถกดหยุดตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าคุณต้องการ pause นะครับ เผื่อจะกดดูนู่นนี่นั่น กดดูนู่นนี่นั่นเนี่ยได้นะครับ กด pause ไว้ก่อน แล้วก็ค่อยกดกลับมาดำเนินการต่อกดนี้ก็ได้ นะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่า คุณเล่นในมือถือล่ะ ในมือถือเนี่ยเนื่องจากว่าตัวผมเองเนี่ยไม่ช่ำชองแล้วก็ไม่ได้เคยใช้งานจริงนะครับ แต่ว่าผมจะมีguideline เบื้องต้นเล็กน้อยนะครับ ก็คือว่าเพื่อนๆสามารถ เข้าไปที่ ตัว Store นะครับในเครื่องของคุณนะครับ ถ้าเป็น Android เนี่ยน่าจะง่าย แต่ถ้าเป็น iOS เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันสามารถทำได้ไหมนะครับ ให้ search คำว่า Auto Click ครับผม Auto Click นะฮะ มันจะมีแอปพลิเคชันนะครับที่เป็นการ Auto Click นะครับต่างๆ มากมายเลย ซึ่งวิธีการใช้มันก็คล้ายๆกันนะครับ มันจะพอเปิดใช้งานปุ๊บมันจะบันทึกการกดหน้าจอของเรา เพื่อมันก็สามารถกด ตรงกลางจอแล้วก็มุมขวาล่างจอแล้วก็กด save นะครับ แล้วก็ปล่อยให้มัน run ได้ อันนี้ผมขอไม่ยกตัวอย่างให้ดูนะ แต่ว่า ใครที่ใช้มือถือก็สามารถไปประยุกต์ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ